เปิดปีก็เอากันเลยนะครับ หนักๆเลยจัดเต็มไปเลย วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้ารุ่นหนึ่งตัวเทพมากๆ เพื่อนๆคงเห็นกันได้ในปกคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเทพที่กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 18 ปี เอาจริง 18 ปีที่แล้วผมก็ไม่ทันรองเท้าคู่นี้หรอกฮะ ตัวนี้ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Air Jordan 3 Black Cat ดำดำดำคือผมต้องขอโทษก่อนเลยที่ผมใส่เสื้อดำมารีวิวรองเท้าดำ มันอาจจะแบบมองไม่เห็นแต่ไม่เป็นไร ผมจะพยายาม insert ให้เยอะที่สุด เพื่อให้ทุกคนเห็น detail ของความดีงามของรองเท้าคู่นี้นะครับ Black Cat ตอนแรกๆผมเปิดกล่องมาเนี่ย ผมรู้สึกเฉยๆนะ กับพวกรองเท้าดำล้วนอะแต่พอผมได้ลองใส่ ผมได้จับมันได้ดูมันไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเฮ้ย มันมีเสน่ห์นะ คือยิ่งดูยิ่งหลงรักอะ่ะเป็นรองเท้าที่แบบ ถ้าเห็นคนใส่บนถนนเนี่ยคงหันไปมองว่า รุ่นอะไรวะ แล้วก็หันไปมองอีกอ๋อ Air Jordan 3 Black Cat หรอ พูดถึงประวัติคร่าวๆของมันก่อนนะครับ Air Jordan 3 Black Cat เนี่ยวางขายครั้งแรกนะครับ ปี 2007 นะ ก็อย่างที่บอก 18 ปีแห่งความหลังกลับมาอีกครั้งในปี 2025 เหมือน Superman Return เลย18 ปีไม่ได้เห็นเลย กลับมาอีกครั้งหนึ่งอัปเกรดจัดๆเลยวัสดุทุกส่วนดีงามมากๆนะครับ ชื่อ Black Cat นะครับ หรือว่าแมวดำเนี่ย มันเป็นฉายาที่เรียกไมเคิลจอร์แดนตอนที่อยู่ยุคสมัยนั้นนะครับ คือเขามีบุคลิกที่เงียบสงบ แต่คือพออยู่ในสนามเนี่ยก็ดุดันไม่เกรงใจใคร ก็เลยเป็นที่มาของฉายา Black Cat ของไมเคิลจอร์แดนนะครับ เลยมาเป็นแรงบันดาลใจสีไอแมวดำ Black Cat คู่นี้นะครับมาดูว่ามันมี detail ส่วนไหนบ้างนะฮะ ถึงแม้ว่ามันเป็นสีดำแต่ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีหลายๆวัสดุนะครับ upper เนี่ยใช้เป็น nubuck โคตรพรีเมียม คือปกติ nubuck เราจะรู้สึกว่าหนังที่มันเหมือนกัน แต่คู่นี้ผมบอกเลยว่าโคตรดี แล้วก็รู้สึกว่าทนทานด้วย ผมลองเกาลองเอาเล็บไปข่วนเนี่ย คือมันทนมาก มันเป็น nubuck ที่พรีเมียมแล้วก็แข็งแรงนะครับ Air Jordan 3 จุดเด่นของมันคือนี่เลยครับ Elephant Print หรือว่า Cement Print ครับ อยู่ด้านหน้า mudguard ตรงนี้ แล้วก็ heel counter ตรงนี้นะครับ Cement Print ครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือน Black Cement White Cement ที่ผ่านมา ตัวนี้คือมันอยู่บนสีเทาแล้วก็ลายของมันเป็นสีดำนะครับ ถ้าต่างประเทศจะเรียกว่า charcoal black นี่คือสีเทานี่เป็นเหมือนถ่านแล้วก็ดำนี่ก็สีดำ charcoal black แล้วเวลาผมหมุนเพื่อนๆเห็นไหม mudguard ตรงนี้ยาวๆเนี่ย หนังแก้ว คือเข้าใจว่าหนังแก้วทุกคนกลัวแต่ไอ้หนังแก้วนี้ เฮ้ยมันแข็งแรงนะ ผมเอาเล็บถูแล้ว มันดีอ่ะ ยิ่งดูแบบยิ่งหลงรักอ่ะ mudguard ตรงนี้หนังแก้วนะครับ สวยงามมากๆ มาดูที่ด้านหลังต่อนะครับ Heel tab back tab back panel ตรงนี้มี Jumpman โลโก้สีดำมีเขียนว่า Air นะครับ อยู่บนยางสีดำคือ black on black ทำไมมันดำ แล้วมันสวยขนาดนี้เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าหลายเฉดสีเนาะ ยางสีดำก็ได้อีกแบบนึงโลโก้ตรงนี้พลาสติกสีเงาก็เป็นอีกสีหนึ่งคือมันเป็นดำก็จริงแต่มันมีหลาย layer หลายวัสดุมันก็เลยให้ผิวไม่เหมือนกันเวลาเจอแสงเนี่ยมันก็มีหลายแวบๆหลายเงาๆมันดูน่าสนใจมากๆครับเชือกรองเท้าผมค้นแล้วไม่มีตัวแถมนะเป็นเชือกติดมาคือจะเป็นเชือกแบน Elephant Print Cement Print เช่นกันนะครับเชือกดำแล้วก็มีลายสีเทานะครับนี่ส่วนลิ้นเป็น nubuck เช่นกันแล้วก็มีนี่ครับ ยาง Jumpman สีดำเงาๆแบบนี้สู้แสงอยู่ sock liner ด้านในนะบุข้างในเป็น satin black นะครับโอเคดำปี๋ไม่เห็นอะไรแน่นอนแล้วก็มี Jumpman โลโก้อยู่ข้างใน คือทุกอย่างมันดำหมดเลยไปดูของจริงถ้าเกิดทุกคนไม่อยากเสียตังค์อยากไปดูของจริงถ้าดูของจริงแล้วเพื่อนๆรูดแน่นอนอ่ะupper ประมาณนี้โคตรชอบเลยมาต่อกันที่ midsole กับ outsole พื้นรองเท้านะพื้นรองเท้าที่มันสู้แสงตัวนี้ไม่ใช่หนังแก้วนะครับตัวนี้คือยางนะครับ mid panel ที่มี Air Unit นะครับ เป็นสีใสแต่ก็รวมดำมาแล้วมันก็เลยดูดำๆครับไม่แย่งซีนเนาะตัวนี้มันเป็นโฟมยางที่ทาสี ดำเงามาครับ นะฮะดำเงาหรือดำด้านไม่ใช่นะฮะมันก็เลยช่วยสะท้อนแสงพร้อมกับตัวหนังแก้วข้างบนเนาะเอาโซนะครับเป็นยางดำล้วนแบบนี้แล้วก็นี่เลยครับสีขาวเดียวของตัวรองเท้าอยู่ตรงนี้ครับคำว่าจอแดนนะครับ สวยงามมากๆคือมันดูอะไรของมันดีตามเชือกรองเท้าอะพวกหมุดอะไรแบบเนี้ยเป็นโลหะดำเป็นพลาสติกดำโลหะดำหมดเลยใครสายดำล้วนแต่งแบบคุมโทน monotone คู่นี้ 100% คุณต้องมีครับ ด้ายยังสีดำเลย ไม่มีอะไรรบกวนเลยนี่คือ Black Cat ของจริงนะครับ Sizing Guide ของคู่นี้ผมแนะนำให้ไปที่ True to Size หรือว่าตรงไซส์ของทุกคนได้เลย Air Jordan 3 มันมี character ที่ค่อนข้าง roomy แล้วกลางเท้าค่อนข้างกว้างนะครับไม่ใช่เป็นแบบเอวคอดแบบ Air Jordan 1 นะครับมันค่อนข้างกว้างนะครับบริเวณกลางเท้า ตรงไซส์ผมว่าเท้าปกติถึงหน้าเท้ากว้างเล็กน้อยใส่ได้นะครับ True to size ผม confirm ใส่สบายครับถ้าต้องให้คะแนนนะคู่นี้ Air Jordan 3 ปกติ หลังจากที่ผมใส่ Air Jordan 1 มาเยอะๆแล้วผมได้ลอง Air Jordan 3 ผมมี White Cement Black Cement ใครยังไม่ดูรีวิวกดที่มุมนี้นะโอเคนะเทใจมาให้ Air Jordan 3 เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราใส่ Air Jordan 1 มาแล้วเรารู้สึกว่า swoosh เนี่ยมันยิ่งเห็นเยอะมันยิ่งเบื่อแต่พอเป็นคู่นี้มัน no swoosh แล้วมันทำให้เราใส่ได้เรื่อยๆนะครับอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าโมเดลอื่นๆของ Nike มันมี swoosh อยู่แล้วแต่ตัวนี้ไม่มี swoosh แล้วก็เป็น Jumpman อยู่ด้านหลัง เรียบเนียนนะครับดีไซน์ Air Jordan 3 ผมให้เยอะหน่อย9เต็ม 10 นะครับส่วนคุณภาพวัสดุผมบอกเลยว่าคู่นี้ไร้ที่ติเขาให้ Nike ให้แบบเต็มข้อเหมือนแบบได้กำไรมาจากปีที่แล้วแล้วเอามาลงคู่นี้เลยมันไม่มีที่ติเลยผมว่าทุกจุดผมชอบหมดเลยนะครับ ติดอย่างเดียวคือนูบักมันรักษายากแต่เขาให้มาแบบแข็งแรงมากๆแล้วก็เสียอย่างเดียวก็คือเชือกน่าจะมีเชือกดำแบบธรรมดานะครับแต่ไม่เป็นไรผมว่าเขาทำให้คู่นี้พิเศษด้วยการให้เชือกที่มีลายปริ้นนะครับแต่ไม่เป็นไร ข้อติพวกนี้ผมมองข้ามได้นะฮะคู่นี้ วัสดุคุณภาพผมให้10เต็ม10นะครับเรื่องของความสบายในการสวมใส่ Air Jordan 3 ข้อเสียคือมันมีน้ำหนักมันเยอะ เยอะพอสมควรแล้วทุกวันนี้รองเท้าทุกคนที่ทุกคนใส่มันเริ่มเบาเริ่มเบา Retro Running มันเริ่มเบาเริ่มเบาถ้าเกิดกลับไปใส่คู่นี้หนักแน่นอนผมว่า ผมให้ประมาณ7เต็ม10สำหรับคนที่แบบว่าต้องมาเจอรองเท้าหนักๆผมว่าอาจจะมี5เต็ม10เลยมันหนักจริงแต่มันเท่นะลองดูว่าเรา balance ให้กันได้ไหมโอเคเรามองข้ามเรื่องของน้ำหนักได้ไหมถ้าเรายังชอบดีไซน์ของมันอยู่ส่วนสุดท้ายเรื่องของความคุ้มค่ากับราคาของมันขอดูโพยนิดนึง มันแพงนะรองเท้าคู่นี้ 7,500 men size อยู่ที่ 7,500 แต่ผมว่าถ้าเพื่อนๆไปดูตัวจริง แล้วเพื่อนๆชอบสีดำอยู่แล้วผมว่าต้องซื้อครับผมให้8เต็ม10ครับมันแพงแต่มันต้องซื้อ ผมให้เยอะนิดนึง8เต็ม10ครับโอเคนะเป็นไงกันบ้างนะครับกับรีวิวเปิดปีของผมในปีนี้นะครับมาแบบแรงๆเลยนะครับคู่แรก Air Jordan 3 Black Cat ชอบไม่ชอบซื้อไม่ซื้อเท่ไม่เท่คอมเมนต์มาบอกกันนะหน่อยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็ติดตามช่องผมไปตลอดทั้งปีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out รีบไปซื้อก่อนหมด